ใกล้จะฮาโลวีนแล้วจ้า <laughs> ลุงพามาชมนี่เลยจ้ะ นี่เขาจัดฟักทอง ฟักทองมีตั้งแต่ลูกเล็กๆยันลูกใหญ่นะคะ นี่ นี่เลยค่ะ วันนี้นะจ๊ะ วันนี้เป็นวันหยุดจ้ะ ลุงพามาชมความสวยความงามของธรรมชาติค่ะ ลุงพามาชมนี่เลยจ้า นี่ทุกคน บรรยากาศดีมาก วิวสวยบรรยากาศดี นี่ดอกไม้ สวยมาก ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากค่ะทุกคน โอ้ ดอกไม้สีม่วงสวยมาก โอ้ยทุกคนสวยงามอลังตามากค่ะ นี่เลยจ้า โอ้ยเธอ มันไม่ใช่เวทีแคทวอล์กนะ <laughs> จะเดินส่ายแอดอาดแอดอาดอยู่เนี่ย <laughs> นั่นลุงหยุดอีกแล้วจ้ะ เดินได้นิดหน่อยลุงก็หยุดอีกแล้ว ลุงอดใจไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเห็นความสวยความงามแบบเนี้ย อุ้ยนี่ทุกคนบรรยากาศดีมากวันนี้นะคะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ โอ้โห ดู อุ้ยที่รัก behind you สวยมาก <laughs> Beautiful color ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากจ้า นี่เลยทุกคน โอ้โห Are you okay? เออ ไปยืนเก๊กท่าอยู่ตรงนั้นน่ะไม่หนาวเหรอ ไม่หนาว โอ้ยจ้า <laughs> วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะ วิวสวยบรรยากาศดี อื้อหือ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่เย็นเย็นค่ะ เย็นมาก นี่เลยจ้ะบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ ใบไม้สีเหลืองทองสวยมากค่ะ นี่เลยจ้า ที่รัก <laughs> โอ้ ยาว โอ้ <laughs> เดินขึ้นมาเลยจ้า เดินขึ้นมา เดินไม่ดูทางระวังหัวคะมำนะพ่อลุง พ่อลุงแหมวันนี้ แต่งตัวหล่อเชียร์ แต่งตัวดูดี มาแอบส่องลูกฟิกเขาละ
นิดหน่อย
อีกนิดหน่อย <laughs>